อีกรายครับมีความสุข Speak, speak, speak.
สวัสดีครับ
เออชื่ออะไร
เจเดนครับ
What's your name? เจเดน
เจเดน
อาบอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรอังกฤษ
Water, water.
Water อะไร
Water.
สมุนไพรไทย อาบน้ำ
Medicine, medicine เออ
Herb Thai herb นี่
ครับ
อาบน้ำสมุนไพรครับมีความสุขมาก เพราะว่าดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ เป็นน้ำอุ่นๆนะครับ ต้มสมุนไพรอาบสำหรับนักมวยที่ครั่นเนื้อครั่นตัวหลังจากการฝึกซ้อมนะครับมีความสุขครับ โอ้โห
Yo, I'm sleeping in medicine after training. Release my muscles, makes me stronger, and all in all, just amazing, bro. Come down in Bua Yai, train with me. Welcome, anyone's welcome.